สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับสู่รายการเสน่ห์ไทยแท้ by แม่พลอย ถ้าเราเอ่ยถึงคำว่าเค้ก automatically เลยนะคะ หรือว่าทันทีทันใดคุณผู้ชมก็จะต้องคิดถึงขนมฝรั่งที่มัน fluffy fluffy นะคะ แล้วก็มีหวานมีหอมจากเนยแล้วก็นมแล้วก็ครีมค่ะ แต่ไม่เสมอไปนะคะ เพราะว่าคำว่าเค้กเนี่ยอาจจะหมายถึงอาหารที่ปั้นเป็นก้อน แล้วก็ทุบให้มันแบนๆๆๆก็ได้ค่ะ วันนี้เสน่ห์ไทยแท้จะนำเอาตำรา crab cake ของคนอเมริกันนะคะที่ยอดฮิตมากๆเลย มาผสมผสานกับเครื่องแกงของไทยทำเป็นอาหารออเดิร์ฟเรียกน้ำย่อย 2 ชนิด รับรองค่ะคุณผู้ชมต้องติดใจ แต่ก่อนอื่นนะคะ เราต้องไปพบกับน้องฮันนี่ เพราะวันนี้เนี่ยเขาจะมาพูดถึงประโยชน์ของสมุนไพรไทยอีกชนิดหนึ่งที่เราเรียกว่าข่า ข่าเนี่ยมีความหอมมีรสชาติที่อร่อยอร่อยแล้ว ยังสามารถเป็นประโยชน์กับร่างกายของมนุษย์เราได้ด้วยนะคะ ไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกันเช่นเคยนะคะ ในช่วงเสน่ห์ไทยให้ความรู้กับฮันนี่ค่ะ เป็นช่วงที่นำเสนอเนื้อหาสาระที่เป็นประโยชน์นะคะ ในเรื่องของอาหารและพืชผักสมุนไพรไทยนะคะ วันนี้ค่ะเรามีผักชนิดหนึ่งนะคะ ต้องบอกว่าอร่อยมาก แล้วก็เป็นส่วนผสมของน้ำพริกและแกงต่างๆนะคะ วันนี้เราจะไปติดตามเรื่องราวของผักที่มีชื่อว่าข่าค่ะ ข่าเป็นพืชล้มลุกอายุหลายปี ลำต้นแท้เป็นหัวอยู่ใต้ดิน มีลักษณะเป็นข้อและปล้อง หัวอ่อนสีขาว เมื่อแก่เป็นสีเหลือง ก้านและใบอยู่เหนือดิน สูงประมาณ 1-2 เมตร ลำต้นที่เห็นเป็นลำต้นเทียม เกิดจากกาบใบหุ้มซ้อนกัน ใบสีเขียวเข้ม รูปไข่ยาวรี ขอบขนานปลายแหลม ออกแบบสลับ ดอกออกเป็นช่อที่ยอดนะคะ ก้านดอกยาวก็มีขนด้วย ดอกย่อยขนาดเล็กสีชมพูหรือสีขาวอมม่วงแดง ผลรีเลือกสีแดงอมส้ม เมื่อแก่เป็นสีดำขนาดประมาณ1เซนติเมตร มีเมล็ดอยู่ข้างในค่ะ คุณผู้ชมคะข่านั้นมีถิ่นกำเนิดอยู่ที่ประเทศอินเดียศรีลังกา แล้วก็แถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ ที่ประเทศไทยนั้นพบได้ทุกภาคค่ะ และข่านั้นจะแตกเหง้าตลอดทั้งปีนะคะ แต่จะมีมากในช่วงฤดูฝนค่ะ ข่านั้นสามารถรับประทานได้เกือบทั้งต้น ข่ามีกลิ่นหอม รสเผ็ดปลา เหง้าอ่อน ต้นอ่อน และดอกอ่อน กินเป็นผักสดหรือลวกจิ้มน้ำพริก ลำต้นอ่อนคนอีสานนำมาทำเป็นเมี่ยงนะคะ กินกับยอดอ่อนมะยม เหง้าอ่อนใช้ปรุงเป็นอาหาร เช่นต้มข่าไก่ ต้มยำ หรือลาบ เหง้าแก่ใช้เป็นเครื่องเทศ แต่งกลิ่นอาหาร ดับกลิ่นคาวของเนื้อสัตว์ต่างๆค่ะ คุณผู้ชมคะข่านอกจากจะมีกลิ่นหอมและเพิ่มความกลมกล่อมให้กับอาหารแล้วเนี่ยนะคะข่ายังมีประโยชน์อีกมากมายเลยทีเดียวค่ะ เหง้าข่ามีน้ำมันหอมระเหย ช่วยขับลม แก้ท้องอืด ท้องเฟ้อ จุกเสียด แก้บวม แก้พิษ แก้ชิด แก้ตกเลือด แก้ลมป่วง แก้กลากเกลื้อน ขับน้ำคาวปลา แก้สันนิบาต หน้าเพลิง ตำกับน้ำมะขามเปียกและเกลือกินเป็นยาหลังคลอด ส่วนใบนั้นใช้ฆ่าพยาธิ แก้กลากเกลื้อน ต้มอาบแก้ปวดเมื่อยตามข้อ ดอกข่านั้นก็แก้กลากเกลื้อนค่ะ ส่วนผลช่วยย่อยอาหาร แก้ปวดท้อง แก้อาการอาเจียนอีกด้วยนะคะ คุณผู้ชมคะข่านอกจากจะมีสรรพคุณที่ได้กล่าวไปแล้วเนี่ยนะคะข่ายังมีสารอาหารที่ร่างกายเราต้องการอีกด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นแคลเซียม ฟอสฟอรัสธาตุเหล็ก วิตามิน B1 B2 วิตามิน C แล้วก็ยังมีเบต้าแคโรทีนนะคะ สารต้านอนุมูลอิสระ เรียกได้ว่าข่าทำให้อาหารอร่อยนะคะ แล้วก็ยังบำรุงร่างกายประโยชน์ 2 ต่อจริงๆเลยค่ะ วันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะสำหรับช่วง Enchanting Knowledge แต่ว่าอย่าเพิ่งไปไหนค่ะ เพราะว่าช่วงหน้านะคะพี่ป้อก็มีเมนูเด็ดๆมาแนะนำกันเหมือนเคยค่ะ แต่วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
Crab Cake ของเราวันนี้นะคะ มาจากสูตรของ American Crab Cake ที่เป็นคลาสสิกเลยนะคะ เพราะว่าสูตรของเขาเนี่ยจะมีส่วนผสมของมายองเนสซึ่งเป็นฝรั่งนิดนึง แต่เราจะผสมผสานความเป็นไทยลงไปด้วยนะคะ ด้วยการนำเครื่องแกงเขียวหวานนะคะ น้ำพริกแกงเขียวหวานของ Mae Ploy นี่แหละค่ะใส่ลงไป แต่เราจะไม่ใส่เยอะ จะใส่ประมาณแค่1ช้อนชานะคะคุณผู้ชม มันจะไม่รู้สึกว่าเป็นแกงเขียวหวานค่ะ แต่มันจะหอมไม่เหมือน Crab Cake ปกติ ก่อนอื่นเราก็จะนำเอาเจ้านี่ละค่ะ เครื่องแกงเขียวหวานนะคะของเราน้ำพริกผสมกับน้ำมะนาว เพราะว่าสูตรนี้จะมีน้ำมะนาวอยู่แล้วนะคะ จะใส่น้ำมะนาวลงไปเพื่อละลาย พริกแกงของเราให้เข้ากัน น้ำมะนาวนี้จะใส่ประมาณเศษ1/4ถ้วยนะคะ เมื่อ น้ำพริกแกงของเราเนี่ยละลายแล้ว เราก็จะนำส่วนผสมของปู2ถ้วย เนื้อปูขาวๆนะคะ2ถ้วย ไข่2ฟอง มายองเนสนะคะ เศษ1/4ถ้วย มัสตาร์ด 2ช้อนโต๊ะ คลุกเคล้าเข้าด้วยกันนะคะ ตามด้วยขนมปังป่นขาวนะคะ ไม่มีรสชาติเอาจืดๆเลย2ถ้วยค่ะ ท็อปปิ้งด้วยนี่นะคะ scallion หรือว่าต้นหอมซอย dill หรือว่าผักชีลาวซอยนะคะ พริกไทยดำ เกลือป่นเล็กน้อยนะคะ ไม่ต้องเยอะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน จนกระทั่งส่วนผสมทั้งหมดเนี่ย ติดกันเป็นก้อนนะคะ รวมตัวกันเลย เมื่อเราคลุกเคล้าส่วนผสมของ Crab Cake แล้วนะคะ คุณผู้ชมก็จะ ตักขึ้นมาแล้วก็ใช้มือปั้น อันนี้อาจจะใส่ถุงมือไม่ได้นะคะ เราจะปั้นเป็นลูกกลมๆก่อน แล้วก็ ทำให้มันแบนๆตรงนี้มันจะได้กลายเป็นเค้ก วางไว้นะคะ การที่เรากดมันลงไปนิดนึงเนี่ยจะทำให้ มันแนบกับกระทะเวลาทอดมันก็จะได้สุก นะคะ เหลือง คุณผู้ชมสามารถปั้น Crab Cake จะใหญ่จะเล็กนะคะ มากกว่านี้ก็ได้ อยากได้ชิ้นโตก็ทำใหญ่ได้ ส่วนผสมของเราวันนี้ใช้ได้2อย่าง นะคะ อันนี้เป็นสูตรแรกก่อน เป็น Crab Cake แบบเก๋ไก๋แบบอเมริกันเลยนะคะ แต่ว่ามีกลิ่นอายของเขียวหวานค่ะของไทย ตั้งน้ำมันให้ร้อนนะคะ แต่ไม่ร้อนจัดเป็นมีเดียมฮีท เตรียมเอาไว้เลยค่ะ คุณผู้ชมลงทอดนะคะในน้ำมันร้อนมีเดียมนะคะ อย่าใส่น้ำมันร้อนจนเกินไป เพราะว่า Crab Cake ของเราเนี่ยจะไหม้ก่อน ข้างในจะต้องให้สุกด้วยนะคะ ในขณะที่เรารอ Crab Cake ทอดอยู่ในกระทะนะคะ สูตรที่2ของเราก็จะนำกระดองปู มาตักเอาเนื้อเค้กหรือว่า ตัวปูที่เราผสมไว้นะคะ ใส่ลงไปในกระดอง คุณผู้ชมใส่ให้แน่นนะคะ เหมือนจะทำปูจ๋าอย่างนั้นละค่ะ แต่เดี๋ยวเราจะโรยด้วยชีส นำมอสซาเรลล่าชีสนะคะ มาแปะ ข้างบน ก่อนที่จะเข้าเตาอบ กดลงไปเลยก็ได้นะคะ โรยไปให้ทั่ว ตามด้วยพาร์มาซันชีส วางในถาดนะคะ เพื่อเตรียมเข้าไปอบ อบในไฟประมาณ 200 องศานะคะ จนเกรียมหอม Crab Cake ของเราก็พร้อมแล้วนะคะที่จะขึ้น คุณผู้ชมก็ตักขึ้นให้สะเด็ดน้ำมัน ก่อนเสิร์ฟ เตรียมน้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มซอสพริกนะคะ ใส่ไว้ ของ Mae Ploy ก็จะมีซอสพริกแล้วก็บ๊วยเจี๋ยก็ทานได้นะคะคุณผู้ชม แล้วก็ นำ Crab Cake ร้อนๆ ใส่วางเลย ตกแต่งด้วยดิวสวยๆสักก้านหนึ่งนะคะ เพื่อความงาม แค่นี้คุณผู้ชมก็จะได้ Crab Cake จานที่1แล้วนะคะ หอมแล้วก็อร่อยน่ารับประทานมากจริงๆ เมื่อ Crab Cake ของเราพร้อมนะคะ เราก็จะ ยกออกมาจากเตา หอมแล้วก็ เกรียมแล้วนะคะ ด้วยชีสอูสอยู่ เสร็จแล้วคุณผู้ชมก็ เตรียมถาดนะคะ หรือว่าจาน อันนี้เราก็จะใส่ถั่วเหลืองหรือว่าถั่วเขียวก็ได้ที่คุณผู้ชมมีอยู่นะคะ วางไว้เป็นเหมือนทรายทำเท่ไว้ก่อนค่ะ หรือถ้าคุณผู้ชมหาถั่วทองที่รับประทานได้ใส่เกลือ ก็วางไว้ได้แล้วก็รับประทานได้ด้วยนะคะ พร้อมแล้วเราก็จะนำ Crab Cake ของเราเนี่ย ไป display น่ารับประทานไหมคะ สวยเหมือนกับโรงแรมจัดทีเดียวนะคะ เห็นไหมคะ Crab Cake ง่ายๆ แล้วก็แยกเป็น2แบบคุณผู้ชมสามารถเสิร์ฟเป็นออเดิร์ฟรับแขกในเทศกาลช่วงนี้ได้เลยนะคะทำง่ายแต่อร่อยด้วยเสน่ห์ของไทยแท้ค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมทั้ง2สูตรนี้นะคะ สามารถเขียนไปขอเราได้ตามที่อยู่ข้างล่างนี้เลยนะคะ แล้วเราจะส่งไปให้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอให้คุณผู้ชมโชคดีในช่วงเทศกาลนี้ แล้วก็ขับรถระวังระวังนะคะ ถ้าดื่มไวน์ก็ระวังนิดหนึ่งสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ เคล็ดลับของการทอด Crab Cake ให้สุกทั่วถึงกันทั้งก้อนทำได้ง่ายๆเลยนะคะ โดยเริ่มตั้งแต่การปั้น ต้องปั้นให้เป็นก้อนกลมที่มีความหนาไม่มากนัก และกดให้แบนทั้งสองข้าง เพื่อจะทำให้ Crab Cake นั้นแนบกับกระทะได้ดี และก็ควรใช้ไฟปานกลางเพื่อให้ความร้อนกระจายไปทั่วทั้งชิ้นค่ะ